ใน อี พี นี้อยากจะคุยให้ฟังถึงเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญของการทำงาน โดยใช้ สี่ คิว นะครับ สี่ คิว เนี่ยก็คือการแบ่งความสำคัญของงานเนี่ยนะครับ โดยพิจารณาจาก สอง เกณฑ์ คือเกณฑ์ความสำคัญและเกณฑ์ความเร่งด่วนนะครับ อันที่จริงแล้วเนี่ย สี่ คิว เนี่ยมันก็คือการทำตารางแบ่งออกเป็น สี่ quarter นะมี quarter หนึ่ง quarter สอง quarter สาม quarter สี่ ไอ้แล้วตารางเนี่ย ในชื่อที่ท่านคุ้นเคยคือตารางที่ชื่อว่า Eisenhower Matrix นะครับ การแบ่งลำดับความสำคัญของงานแบบนี้ เป็นแนวคิดนะครับที่เกิดจากอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับ ชื่อว่านายพล Eisenhower นี่แหละ หรือ Eisenhower ที่ท่านอาจจะคุ้นชินชื่อของเขาอะนะฮะ การแบ่งลำดับความสำคัญของงานเนี่ยหรือจัดลำดับความสำคัญของงานนี่เป็นเรื่องสำคัญมากเนาะ เพราะเราเองเนี่ยคงจะต้องใช้เกณฑ์ในการดูว่าเราจะทำอะไรก่อนหลัง ถ้าเรานึกอยากจะทำอะไรก็ทำนะครับ บางทีเนี่ยงานนั้นมันอาจจะไม่ใช่งานที่มันมีความสำคัญไม่ได้เร่งด่วนเนี่ย พอเราไปทำมันจะเสียเวลา เวลาคนเรามันมีจำกัดไง เราจึงจะต้องจัดลำดับการทำงานว่าเราจะทำอะไรก่อนหลังนะครับ แน่นอนครับ เรา จำเป็นที่จะต้องมาบริหารจัดการเวลา เพื่อให้เราใช้เวลาซึ่งมันมีอยู่จำกัดอย่างที่ว่าไปเนี่ยนะครับ คุ้มค่ามากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ สาระสำคัญของ เรื่องของการ จัดลำดับความสำคัญของมันเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปคือเราเอาความสำคัญกับความเร่งด่วนของงานเป็นตัวตั้งเนี่ย เราก็จะสามารถแบ่งงานออกได้เป็นสี่ลักษณะ ลักษณะแรกคืองานสำคัญและเร่งด่วน เราเรียกว่างาน คิว หนึ่ง นะครับ งาน คิว หนึ่ง อันเนี้ย เป็นงานที่มันไม่คาดคิดมาล่วงหน้าเลย เดี๋ยวเราขยายความกันต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับ คิว สอง เนี่ย เป็นงานสำคัญแต่ไม่เร่งด่วน นะครับ เป็นงานที่เราสามารถวางแผนการทำงานไว้ล่วงหน้าได้ ลงปฏิทินไว้ให้ชัดเจน จัดสรรเวลามาทำให้ชัดเจน นะครับ งาน คิว สาม เนี่ยจะเป็นงานที่ไม่สำคัญแต่เร่งด่วนครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่มันไม่สำคัญนะ เราสามารถกระจายงานออกไปให้คนอื่นทำในภาวะที่มีความจำเป็นจะต้องเร่งงานออกมาให้เสร็จอย่างรวดเร็วก็ได้นะครับ งานอันที่สี่แน่นอนครับ มันก็คืองานทั้งไม่สำคัญและไม่เร่งด่วนนะครับ เราเรียกว่างาน คิว สี่ อันนี้มักจะเป็นงานจุกจิกนะครับ มักจะเป็นงานที่เราเสียเวลากับมันมาก ทั้งๆที่มันไม่สร้างคุณค่าอะไรให้กับเรามากๆเลย นะครับ เช่น เรามีกิจกรรมการ ดู Netflix นะครับ หรือกิจกรรมการพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ที่มันเกินเวลาปกติที่มันควรจะต้องเป็น มันก็กินเวลา ของเราที่จะไปทำงานอย่างอื่นนะครับ โดยเฉพาะงานสำคัญไม่เร่งด่วนและงานสำคัญและงานเร่งด่วนแบบนี้นะครับ คราวนี้เรามาเจาะรายละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับ งานแต่ละ คิว เนี่ย คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม คิว สี่ มันเป็นยังไงบ้างอ่ะไปดูงาน คิว หนึ่ง ก่อนนะครับ งาน คิว หนึ่ง คืองานสำคัญและเร่งด่วนนะครับ งานนี้มักจะเป็นงานเร่งด่วนครับเป็นงานแทรก ที่เราก็ไม่ได้คาดคิดล่วงหน้า หรือมันเป็นงานเชิงปัญหาเนาะที่มัน มันท้าทายมันกดดันเรามากๆนะครับที่เราจะต้องเร่งรีบแก้ไข เช่นงานประชุมด่วน งานที่จะต้อง ไปพบปะผู้บริหารอย่างเร่งด่วนงานที่ปฏิเสธไม่ได้งานที่จะต้องคุยกันเรื่องของการเงินการทองขององค์กร งานติดตามหนี้สินอะไรลักษณะแบบนี้ มันเป็นงานที่ทั้งมีความสำคัญและจะต้องดำเนินการเร่งด่วนไม่งั้นมันจะเกิดปัญหาเป็นดินพอกหางหมู ไม่งั้นปัญหามันก็ไม่จบนะครับ งานนี้ท่านต้องทำก่อนเลยลำดับแรกนะครับ ลำดับที่สองที่ท่านจะต้องทำเนี่ยก็คืองานที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนครับ มันเป็นภาระงานที่ สำคัญนะและท่านสามารถวางแผนไว้ล่วงหน้าได้คือมันไม่เร่งด่วนไงเราก็ทำมาลำดับที่สอง นะครับท่านต้องวางแผนมันให้ดีมันจะช่วยให้ท่านสามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเป็นงานที่ พอท่านวางแผนได้ดีมันจะลดความผิดพลาดนะครับและท่านก็ยังมีเวลาเนื่องจากมันไม่เร่งด่วนไงท่านมีเวลาที่จะใส่ความคิดสร้างสรรค์หรือนำเสนอไอเดียใหม่ๆลงไปได้นะครับ แน่นอนงานสำคัญและไม่เร่งด่วนเนี่ยมันจะต้องอาศัยการที่ท่านจะต้องเขียนแผนการทำงานไว้ให้ชัดเจนเป็นรูปธรรม ลงปฏิทินไว้เลยว่าวันไหนจะทำอะไรวันไหนจะทำ เรื่องใดบ้างนะครับมันจะช่วยให้เรา สามารถที่จะ eliminate หรือไป กำจัด ปฏิเสธงานอะไรที่มันไม่สำคัญออกไปได้โอเคไหมครับ งาน คิว สาม ที่จะต้องทำในลำดับถัดไปนะครับหรืองานในลำดับที่สามเนี่ยก็คืองานที่มันไม่สำคัญแต่บังเอิญบังเอิญมันเร่งด่วนเป็นงานไม่สำคัญแต่มันเร่งด่วนนะครับ อันนี้จะเข้าข่ายลักษณะคืองานมันไม่สำคัญนะมันก็จะเป็นงานจุกจิกยุ้มยิ้มนะครับ มันไม่ค่อยมีความจำเป็นมากนะอาทิ เราจะต้องตอบอีเมลทันทีเนี่ยเอาไม่ต้องทันทีก็ได้นะครับใช้เวลาสักนิดหนึ่งในการตอบก็ได้ งานตัดสินใจเรื่องไหนแต่มันไม่ค่อยสำคัญ นะครับงานส่งเอกสารเนี่ยเอาค่อยๆไปส่งทีหลังก็ได้หรือฝากไปส่งก็ได้ โอเคไหมครับถึงบอกไงครับว่าในลักษณะแบบเนี้ยงานงานไม่สำคัญแต่งานเร่งด่วนเนี่ยเราควรกระจายงานให้คนอื่นช่วยทำถ้าท่านเป็นหัวหน้าท่านก็จ่ายลูกน้องให้ช่วยทำก็ได้นะครับ เราอาจจะให้ทีมมาแบ่งเบาเรา ทีมมาปรึกษาหารือกันซึ่งแน่นอนครับมันก็คืองานที่ท่านไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมด เพื่อให้ท่านมีเวลาไปจัดการงานที่สำคัญมากกว่าคืองานสำคัญแต่ไม่เร่งด่วนและงานสำคัญแต่เร่งด่วนงาน คิว สอง และงาน คิว หนึ่ง ตามลำดับอย่างที่ว่าไปนั่นเองนะครับ งานสุดท้ายคืองาน คิว สี่ คือทั้งไม่สำคัญทั้งไม่เร่งด่วน งานแบบเนี้ยถ้าท่าน ถ้าท่านเลิกได้ควรเลิกเนาะ เลี่ยงได้ก็ควรจะต้องหลีกเลี่ยงไป นะครับ มันเป็นงานจุกจิก มันเป็นการกิจกรรมการ พักผ่อนหย่อนใจของท่านที่มันเกินพอดีอะนะครับ ถ้าเป็นออกกำลังกายมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันมักจะหมายถึงงานที่มันไม่สร้างคุณประโยชน์อะไรให้กับตัวท่านมาก เช่น การคุยโทรศัพท์เมาท์มอยคนอื่นกับการนินทา หรือการไปเผยแพร่ข่าวลือ หรือการไปนั่งทำอะไรซึ่งมันไม่เกิดประโยชน์โพดผลกับ ชีวิตการทำงานของท่านมากเนี่ยนะครับ มันควรที่จะต้องหลีกเลี่ยงไปเลย นี่คือลักษณะงาน สี่ แบบนะครับ ที่เราเรียกว่างาน สี่ คิว นะครับ หรือถ้าจะคุ้นเคยก็คือการจัดลำดับความสำคัญของงานตาม Eisenhower Matrix นะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็น สี่ คิว อย่างที่คุยให้ฟังไปนะครับ โฟกัสของท่านควรอยู่ที่ตรงไหน แน่นอนโฟกัสของท่านลำดับที่หนึ่งเนี่ยมันควรต้องอยู่ที่งานสำคัญและงานเร่งด่วนนะครับ แต่ลองคิดเพิ่มเติมนะครับ ถ้าท่าน สามารถเคลียร์งานไอ้พวกงานที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนงาน คิว สอง ได้นี่จะดีมาก คือเราสามารถวางแผนได้ไง คือมันไม่เร่งด่วน เราทำลำดับสองเราวางแผนได้ แต่บังเอิญด้วยความที่มันเป็นงานสำคัญเนี่ยนะครับ ถ้าเราหันมาโฟกัสตรงนี้นะครับ มันก็จะไม่เกิดปัญหางาน ตกลำดับไปอยู่ที่คิวอื่น และมันก็จะไม่เกิดปัญหาไปกระทบกับงานที่สำคัญและงานเร่งด่วนซึ่งเป็นงาน คิว หนึ่ง โอเคไหมครับ ท่านควรจัดสรรเวลาทำงาน คิว สอง โดยระบุ โดยกำหนดปฏิทินของการทำงานให้ชัดเจน นะครับ วางแผนการทำงานไว้ล่วงหน้า จะช่วยให้ท่านสามารถจัดสรร เวลาและจัดสรรคนทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง โอเคไหมครับ และควรหลีกเลี่ยงงาน คิว สี่ ครับ เป็นเรื่องที่จำเป็นมากนะครับ งาน คิว สี่ คืองานไม่สำคัญและงานไม่เร่งด่วนนะครับ เพราะมัน consume มันกินเวลาของท่าน นี่คือแง่คิดนะครับสำหรับการจัดลำดับความสำคัญในการทำงาน ซึ่งผมเชื่อว่าเครื่องมือนี้ท่านคุ้นเคย เพียงแต่ผมหยิบมันมาเรียกเป็นงาน สี่ คิว นะครับ เพราะมันก็แบ่งงานออกมาเป็น คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม คิว สี่ นะครับ เราก็เริ่มทำงาน คิว หนึ่ง ก่อน ต่อด้านด้วยงาน คิว สอง ทำงาน คิว สาม ทำงาน คิว สี่ งานแต่ละ คิว หรือแต่ละ quarter เนี่ย มันก็มีลำดับที่จะต้องไปจัดการไปทำมันแตกต่างกันเหมือนที่อธิบายไปครับ